ฮะ
ฮะเป็นยังไงฮะ
ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ย วิธีการทำของเขาเนี่ยนะฮะเขาจะทำเป็นฟอร์มกระดาษขึ้นมาก่อนนะครับหลังจากทำเป็นฟอร์มกระดาษขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใช้วิธีการ เอาดินที่ทำเซรามิกเนี่ยนะฮะมาผสมให้มันเหลวหน่อยนึงแล้วก็ใส่กรวยบีบครับ
อืม
บีบวนวนอย่างสม่ำเสมอ นะครับก่อนที่มันจะแห้งเขาก็ตบให้มัน ติดกัน
ครับ
ทั้งหมดก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อย พอได้รูปร่างทั้งหมดปล่อยให้มันแห้งแล้วก็เอาฟอร์มกระดาษออก แล้วถึงจะเอาไปเผา
อ่า ครับ
การเผาก็ต้องให้อุณหภูมิค่อยๆเพิ่มเข้าไปทีละนิดทีละนิดจนถึงแปดร้อยองศา
ฮะ
นะฮะถึงจะเสร็จเอาออกมาแล้วมาเคลือบอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาเข้าไปเผาใหม่ฮะ
ฮะ
ครับเสร็จเรียบร้อยส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเอาไฟใส่ฮะ
อ๋อ อ๋อครับ
เป็นโคมไฟกลางคืนก็จะมี